อืม ตดเน่าตดเหม็นใช่ไหม อือหือ
เฮ้ยนี่ทำไมฝุ่นมันฟุ้งแบบนี้อะทำให้มันดีๆหน่อยสิ
อืม
ว้ายแล้วนี่อะไรเนี่ย ไปตกถังฝุ่นมาหรือไงทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้อะ ก็ฝุ่นบ้านคุณอันเอ้ยคุณผู้หญิงมันเยอะนี่คะน้อยก็ตัวเปื้อนแบบนี้แหละค่ะ
ก็บ้านคุณเอง
เน่ อย่ามาตีฝีปากกับฉันนะ เธอนั่นแหละทำงานยังไง คนใช้คนก่อนๆไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลย นี่รีบไปล้างคราบสกปรกออกเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวคราบดำๆเนี่ยมันจะติดบ้านฉันหมด ไป ค่ะคุณผู้หญิง ไปสิเร็วๆ
อืมอืม
คนไม่รักสุขอนามัยเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แหละ
ไม่
เป็นได้แค่คนใช้ ทำไม มองหน้า ไม่พอใจเหรอ อย่ามาอวดดีกับฉันนะ
ง่ายๆสัญญา อืม โอ้เจ้าโอ้เจ้านี่ว่าเหรอ ไม่เอว
นี่ มาอู้งานอะไรกันตรงนี้ทำไมไม่ไปทำงานฮะเห็นไหมลูกค้าเต็มร้านเนี่ย
คือพี่นิดเขาไม่สบายค่ะ เดี๋ยวขวัญทำแทนเองค่ะ
ไม่สบายไม่สบายอะไรก็ดูเห็นปกติดีจะอู้งานใช่ไหมเธอกลับไปทำงาน ไม่ใช่เรื่องของเธอกลับไปทำงาน จะหาเรื่องอู้
เปล่านะเจ๊หนูไม่ได้อู้แต่หนูไม่สบาย
ไม่สบายเหรออย่ามาทำพูดอย่างนี้เลยไปทำงาน ไม่ใช่เวลามาทำพูดไม่สบาย
อ่า
ไม่สบายกลับบ้านไหมเดี๋ยวจะมาตายที่ร้านฉันซะ
กลับได้เหรอ
นี่สินาละครไทย
ไม่ได้ไปนั่งทำงานต่อ จะอู้อยู่ได้
รู้ไว้ก็ดีนะ รับไลน์
กิน รับอะไร
ที่นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูหรือก๋วยเตี๋ยวเนื้อคะ
มีสองอย่างอะหมูเนื้อมีหมดอะ
งั้นเอาเส้นเล็กแห้งหมู
เล็กแห้งหมู
เดี๋ยวได้นะคะ ไม่ใส่ถั่วงอกนะคะ
ไม่ใส่ถั่วงอก
ผักเดี๋ยวผักร้อนนิดเดียวแล้วก็กระเทียมไม่เอาค่ะ
เฮีย
โอ้ยลืมไปขอน้ำซุปด้วย
นี่ สั่งใหม่หมดเลยจำไม่ได้เอาใหม่ เส้นเล็กหมู ไม่ใส่ถั่วงอก
เปลี่ยนใจกินเส้นดีกว่า
ตกลงจะเอายังไงกันแน่ฮะ สั่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่จำไม่ได้
นี่ ตะโกนใส่หน้าลูกค้าโวยวายแบบนี้ได้ไงไม่กินแล้ว
เฮีย
ไม่ต้องกินจะไปไหนก็ไป
อยู่ได้ร้านแบบนี้อยู่ได้ให้มันรู้ไป
เออ น่ารำคาญลูกค้าเรื่องมาก
ไม่กินแล้ว
ไม่ต้องกิน
พอแล้ว ว่าไป